ครับจะมาแนะนำแอป ตัวนี้นะครับ ก็มีมานานแล้วนะครับ ชื่อแอปว่าCB Line นะครับเนี่ยครับ CB Line นี่ฮะ CB Line ตรงนี้นะครับนี่ครับ ก็อันดับแรกก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ Play Store นะครับตรงนี้ พิมพ์คำว่า แป๊บนึงนะครับPlay Store นะครับ พิมพ์คำว่า พิมพ์ search หาข้างล่างนะครับ พิมพ์คำว่า CB Line LINE มั้งครับนี่ครับนี่ครับ เอามือไปโดนมือไปโดนเอาใหม่เอาใหม่นะครับ มือไปโดนนะครับ CB Line นะครับเนี่ยครับ อ้าว นี่ครับนี่ครับ CB Line เห็นไหม CB Line CB แล้วก็ตัว Line นี้นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยตัวนี้ครับ CB Line ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดติดตั้งนะอันนี้ผมติดตั้งมาแล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ในระบบนะครับ อันดับแรกผมจะแนะนำการสมัครนิดนึงนะครับถ้าผมออกจากระบบก่อนนะครับ ออกจากระบบก่อนนะ log out นะครับนะครับ log in out แป๊บนึงนะครับ ในกรณีเรามีบัญชีอยู่แล้ว อันนี้ผมสมัครด้วยเมลของผมนะครับ ถ้ามีหลายบัญชีมันก็ขึ้นหลาย ๆ บัญชีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าบัญชีไหนผมสมัครบัญชีนี้ เราก็ add ตรงนี้ เราจะสมัครใหม่ สมัครด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ไปนะครับ เข้าไปนะครับ เข้าไปนะครับ แล้วเราก็กดไปเรื่อยๆเอาใหม่นะครับ นะครับ ผมลองไปก่อนนะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ กดหมายเลขโทรศัพท์นะครับ แล้วก็กด next แล้วก็เขาจะให้เลือกเมลที่อยู่ในเครื่องเรานะครับ เลือกเมลที่อยู่ในเครื่องเราเนี่ยนะครับ อันนี้ผมสมัครไว้แล้วนะครับ เลือกเมลนะครับ เมลที่อยู่ในเครื่องนะครับผมจะเข้าไปเมลของผมนะครับ เมลของผมก็จะเป็นตัว อันไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปก่อนนะครับ เมลของ Gmail นะผมจะเข้าตัวนี้นะครับ อันนี้ผมสมัครไว้แล้วนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรครับ พอสมัครเสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งเข้ามาในแอปเลยนะครับ เข้ามาในแอปนี้ครับแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ มันขึ้นตรงนี้มานะแป๊บนึงนะครับ ผมดำเนินการต่อนะครับแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับครับ เนี่ยเข้าไปเลยนะครับ มันจะมีตรงนี้ให้เราเลือกนะครับไอ้ตรงนี้จะเป็นตรงนี้มันจะมีอังกฤษนะครับ มันจะมีอันนี้รัสเซียแล้วบอกไม่แน่ใจนะฮะมันจะมี N อันนี้ก็จะเป็น ภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้จะเป็นอะไรหลาย ๆ ประเทศนะครับ เราเลือกเป็นประเทศอังกฤษก็ได้นะครับอังกฤษนะครับ เลือกเป็นอังกฤษอังกฤษนะครับ เพราะถ้าเลือกอย่างอื่นมันก็ขึ้นเป็นของประเทศอะไรไม่รู้อาหลงอาหรับก็มีนะครับ แล้วเวลาเรา search หาห้องนะก็กดตรงนี้ครับ กด search ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นห้อง ชมรมบางกอกอาปาเช่แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ชมรมแค่ชมรมอย่างเดียวนะครับ ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับแป๊บนึงนะครับ ผมเขียนผิดหรือเปล่า เอามานะครับ มันเป็นตัวชอช้างก็ชมรมนะครับ นี่ครับ เนี่ยชมรมบางกอกอาปาเช่นะครับ เนี่ย ชมรมอะไรวิทยุสมัครอะไรเล่นก็มีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นของชมรมบางกอกอาปาเช่ก็เข้าไปได้เลยนะครับเนี่ยครับ เข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี talk มีใครอยู่บ้างตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่นะครับ แผนที่อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Messenger อะไรพิมพ์คุยกันนะครับ สามารถสร้างห้องได้นะครับ สร้างห้องได้นะ สร้างห้องเองได้ มีแอดมินคล้ายๆ Zello นะครับ อันนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ก็เป็น channel ที่เขาสร้างไว้แล้วนะครับ ของผมก็จะอยู่แถวๆข้างในข้างล่างนี่ครับ แต่ว่ามันบางทีเรามาลูดหาเงี้ยมันเสียเวลามันนานนะครับ พิมพ์หาอะไรก็ได้ครับ แล้วก็พอเราเจอห้องแล้วนะครับ เราจะเอาเข้าเนี่ยเห็นดาวตรงนี้ไหมครับ เราจะ add ดาวเนี่ยครับเขาเรียกว่าบันทึกห้องเอาไว้มาอยู่ห้องไฟ favorite ฮะเนี่ยฮะ favorite อะไรตรงเนี้ยall channel ก็คือรวมห้องไอ้ private ก็คือเราสร้างห้องเนี่ยมันจะให้เราเลือกว่าเป็น private หรือว่าเป็น อะไรนะครับ เป็นสาธารณะ public ไหมครับ public ถ้าเราสร้างห้องเราก็ต้องสร้างเป็น public นะครับไอ้ private นี่คือมันเป็นส่วนตัว เวลาเรา add ห้องเสร็จแล้วนะครับ เวลาเรามีดาวนะครับอย่างเงี้ยเนี่ยครับเห็นไหมครับ ดาวที่เราติ๊กไว้มันจะห้องที่เราบันทึกไว้ เราจะคุยห้องไหนแล้วก็ติ๊กห้องนู้นห้องนี้เราจะคุยลำปาง city ลำปางเถินอะไรก็ว่าไปนะออกสมมติว่าเราจะคุยบางกอกวาเช่แล้วก็กดตรงนี้ นี่ครับเห็นไหมครับ กดคุย ประมาณนี้ครับกดคุยนะครับ กดคุยประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นแผนที่ ก็เอาไว้ใช้แก้ขัดนะครับ ผมว่าก็โอเคก็ใช้ดีในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็น user ของท่าน นกขุนทองนะครับ หรือช่างตีนะครับ ช่างตี เนาะ ก็เราสามารถ add key ได้ด้วยนะครับ ในกรณีเราจะ add key นะครับ กดตรงนี้นะครับ add key กด key ข้างนะครับ แล้วเราก็มาคำว่า setting ตรงนี้ครับ แล้วเนี่ยครับ เห็นไหมครับคำว่า button ตรงนี้ครับ button ตรงนี้เราก็ตั้งอะไรก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น profile setting profile ของเราอะครับ เราจะ add key นะครับ ตรงนี้อ่ะผมลบไปก่อนนะครับ add key กดตรงนี้ นี่ครับ แล้วเราก็ add key เลยฮะ volume ลบ volume down add ตรงนี้เนี่ยเข้าไปแล้วนะครับ ดูนะครับนี่ครับ add key ไปแล้ว นะครับ ผมจะมาคุย ลำปาง city นะครับ ตรงนี้นะครับนะครับ กดตรงนี้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผม
เห็นไหมครับ
เนี่ยครับมันจะมาตรงนี้นะครับ เนี่ยมาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ผมเปิดไว้ก่อนนะครับ มาช่องเดียวกันนะครับ ดูนะครับ กดนี้ ทดสอบทดสอบ
ทดสอบทดสอบ
นะครับ ทดสอบ1 2 3 4
ทดสอบ1 2 3 4
นี่ครับ ทดสอบ1 2 3 4
ทดสอบ1 2 3 4
นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น CB line นะครับ อันนี้เป็นห้อง เนี่ยผมทำไว้2ห้องนะครับลำปางซิตี้แล้วก็ชมรม บางกอกอาปาเช่นะครับ สามารถสร้างห้องเองได้นะครับ โดยกดตรงนี้ แล้วก็สร้างห้องเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีบอกแล้วมันจะมีคำว่า ให้เราเลือก English นะครับ เราอย่าไปเลือก RU นะครับ ส่วนไอ้ Public นี่ก็คือเหมือนที่ผมบอกครับ มันจะมีให้เลือกว่าส่วนตัวหรือ <coughs> จะใช้สาธารณะสาธารณะก็ Public Private มันเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็เขียนชื่อ channel อะไรไปครับแล้วก็ใส่รูป ห้องนะเหมือน Zello คล้ายๆ Zello นะครับ แล้ว create นะครับ แค่นั้นเองครับ อันนี้ผมทำไป2ห้องนะครับ ก็คืออยู่ในมันจะบันทึกไว้อยู่ในโหมดนี้นะโหมด Family ถ้าเราไม่บันทึกไว้นะครับ มันจะไปอยู่ในห้องรวมตรงนี้ครับ all channel นะครับ all channel ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยห้องรวมทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ มีเต็มไปหมดแล้วครับ กว่าเราจะรูดหาช่องเจอนานเสียเวลาฮะแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นประเทศแต่ละประเทศดูตรงนี้ที่ประเทศอะไรเนี่ย โอ้โห นี่ประเทศอาหรับนี่ครับ เห็นไหมฮะ ประเทศอะไรก็ไม่รู้ครับ เรามาตรงนี้ อังกฤษตรงนี้นะครับ อังกฤษตรงนี้ครับ เนี่ยครับ แล้วก็ search หาตรงนี้ครับ search ตรงแป้นขยายนะครับ ตรงนี้ search หาห้องนะครับ เขียนว่าชมรมหรืออะไรก็ตามมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ตรงเครื่องหมายบวกก็คือสร้างห้องนะครับเขาเรียกว่าสร้างห้องเองครับเนาะ ไม่มีอะไรครับเนาะ ก็เนี่ยครับ เวลาเราจะออกจากเวลาไอ้โปรไฟล์เราก็ติ๊กตรงนี้โปรไฟล์เรานะครับ โปรไฟล์เราเนี่ย แล้วก็ใส่รูปเขียนชื่อเขียนอะไรได้เลยนะครับ โปรไฟล์แล้วก็กด finish นะครับ โปรไฟล์เรา ส่วนถ้าเราจะออกตรงนี้ log out เอ้ย log out นะครับ กดตรงนี้ครับ มันก็ log out ไปแล้วเนี่ย log out นะครับ จะเข้าอีก ถ้าเรามีหลายบัญชีมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับที่มันบัญชี อันนี้ผมมีบัญชีเดียวนะครับ นะครับ มันก็จะเข้าเป็นบัญชีนี้ เนี่ยครับ เป็นตรงนี้นะครับ ก็ใช้งานก็มันก็ดีในระดับหนึ่งแค่เอาไว้แก้ขัดนะครับ เอาไว้แก้ขัดนะ <laughs> ครับ ก็โอเคครับ ใช้ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ลองดูนะครับ นะครับ นี่ผมบันทึกไว้2ห้องนะครับ โอเคครับ สวัสดี เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ